เฮ้ยมีไข่มีไข่ท่านผู้ชม เก็บ เก็บกล้วยด้วยเก็บกล้วยด้วยเก็บกล้วยด้วย โอ้ โอ้ เก็บไข่มันโอ้ตายตายตายโอ้โดนกัด โอ้เก็บไข่มัน เอาแล้ว วิ่งไปพี่ตูนดิ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ARK Survival EVO ครับ โอ้ดูภาพดิครับ เก็บไม้ก่อนครับ ไม่ต้องต่อยไม้เอาครับ นี่ครับต่อยแบบนี้ครับ เก็บหินก่อน กินอะไรไม่ออกกินหินก่อน เก็บ งับ ว้าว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 หิน เก็บ มันสามารถมองบุคคลที่3ได้ด้วยนะครับ แล้วกดตรงตาเนี่ยนี่ครับผมเป็นตัวผู้หญิงครับ เนี่ยมันจะมองง่ายอยู่ครับแต่เวลา โจมตียากครับ เห็นไหมครับ ต้องไปหาต้นไม้ดีๆคุณเพราะว่าเราจะได้คาบแคมไฟครับ นี่ก็วิ่งครับ วิไดโนเสาร์ อุ้ย ตามเขาด้วย คนจริงครับ เฮ้ยไดโนเสาร์คอยาวด้วย มันอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ดูภาพดิ ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ มีเต่ามีปลา มีแขด้วย ตรงนี้คือน้ำก่อน นั่น ว่าแล้วนั่นโดนเลย โอ้ นกโดโดนกโดโด นกโดโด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 เหรอนกโดโดเหรอนี่ไงนี่ไงต่อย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  ตายเอาเนื้อก่อน เนื้อเอาเนื้อประทังชีวิตก่อนพี่ นี่ เนื้อประทังชีวิต เนื้อประทังชีวิต เก็บกล้วยด้วย เฮ้ยมีนกด้วย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่ก็จะเป็นการอัพคาบของ นี่ก็จะเป็นตัวเรา อ๋อ ยังครับอะไรไม่ค่อยได้เลย โอ้โดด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  โอ้เกม save เกม save ไม้ก่อน ต่อยมับ โค่นเลย เก็บ ฟาร์มบอลงบอลลี่หมด กล้วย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 ปลากล้วย เก็บ อ๋อเก็บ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  ตักได้กดได้จังใด เก็บเก็บเก็บ เก็บ ฟาร์มไปหมด มีอย่างไง อ๋อไม่มีอย่างหรอก คา pickaxe ก่อนครับ จากนั้นมาดูที่กระเป๋า โอเค use เอาหินมา โจะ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  โจะขุดหินก่อน โจะโจะ โจะ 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 ขุด ขุด ต่อไปก็ ครับขวาน ครับกองไฟด้วยเผื่อไว้ ขุดหินต่อ คือของช้างมาไว้เมนูหลักตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ นี่จะมีคีย์ลัด นี่ทำแม่งรอจะฟาดไหล ครับ ครับ เอาละครับเราจะขึ้นที่สูง ว่า ตอนคืนไดโนเสาร์มันโหด นี่ไง โอ้มีแขด้วย คุณอาแขโอ้ ดูแข โอ้ นี่มันป่าดิบชื้นนี่ ฉันยังไม่มีที่อยู่ด้วย ขวานมาโจก็ได้ตัวไม่อือฮึ หางตกใจเบิด หลอนอยู่ ตกใจเบิด เออ มีไข่มีไข่ท่านผู้ชม เก็บ กล้วยด้วยเก็บกล้วยด้วยเก็บกล้วยด้วย มีอะไรอีกอะ มีหินด้วย โจะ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  โอ้ โอ้เก็บไข่มันโอ้ตายตายตายโอ้โดนกัด โอ้เก็บไข่มัน เอาแล้ว วิ่งกับพี่ตูนดิ วิ่ง วิ่ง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  โอ้ย อย่าไปยุ่งเลยได้เนี่ย โอ้ บักน้อยบักน้อยบักน้อย บักน้อยบักน้อยไปไหน ฮะ โอ้ลุมเติมดิลุมตีฮะ เอาอีก ไม่แรงดอกขวานอีเตอร์เขา ซื้อ เอาอีกบ่เอาอีกบ่เอาอีกบ่ มาเนี่ยก่อน มืดแล้วชิบหายแล้วจะไปอยู่ใส่ได้แล้วบัดเนี่ย มืดแล้ว โอ้โอ้ ให้ตายสิ อุ้ยจะมีอาการ เรามีอาการเวียนหัวนิดๆ กินเนื้อดิบเลย หิว ย่างเนื้อก่อน อ๋อได้แล้ว หาง อ๋อต้องใส่ไม้ไปอีก ไม่กันยากยาก ต้องใส่ไม้โอ้ย อีทกิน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  เฮ้ย ทำหมองอันนี้กัน นี่ นี่มีบ้านน้ำเขาแล้ว ทำบ้านตรงนี้แล้วก่อนนะ นี่ ทำอย่างต่อไปอีกอะ เอาอันนี้ก็แล้วกันโอ้มี11ว่ะ แน่นอนเราจะอัพลูกนี้ก่อน การทำบ้าน ใช่ทำประตูด้วย แมน ต้องมีบ้านก่อนฮะ ทำไงได้อ่ะ ขับเนี่ยกินตัดก่อน โอเคตัดไม้ก่อน บ่มีหรอกนะไดโนเสาร์นะ โคน โคน ชับหิวอีกแล้ว เฮ้ย หิว หิวได้หิวดี กิน กินอีก กิน ลำตัดตัด เก็บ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  เก็บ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  อัพเลเวลอีกกัน ต้องอัพเลเวลแล้ว ไม่ใช่เอ้า ผมได้ย่างอีกกัน บ่มีวะ ครับ อุ้ยหนัก โอ้โห หนักด้วย ว้าว มับ โธ่ เนี่ยตัวนี้ที่มันกัดผมอะ หมอมาจิ้ม จิ้มบ่ ตัดไม้กัน นี่กระเบิดแล้วโอ้ย เอาใส่มืออีกโอ้ เก็บดีโดดทำไมอะ มันข้ามหีบได้ไหมเนี่ยฮะ โอเคครับผมก็ขอจบ สำหรับเกม ARK Survival ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ